แบ็คดรอปลูกโป่งค่ะเพื่อนๆ เป็นที่นิยมกันนะคะสำหรับยกไว้ยืนถ่ายรูป เป็นมุมต้อนรับด้านหน้าจ้า ใน backdrop จะมีลูก glitter เรามาดู ลูกใสใส่ glitter สีเงินนะคะ อันนี้จะให้ดูเป็นลูกเล็กค่ะ ลูกเล็กนี้ขนาด หก นิ้วค่ะ ยิ่งเล็กก็ยิ่งเป่ายากนะคะ เช่นเดิมเราต้องเป่าให้เขาป่องก่อน เพื่อให้มีอากาศข้างในหรือว่าให้ลูกเขายืดหยุ่นนิดนึง หรือไม่ก็เป็นการเช็ครอยรั่วค่ะ ถ้าเขารั่วหรือเขาไม่เหนียวเนี่ยเขาก็จะแตกตั้งแต่ตอนที่เราเป่ารอบแรกเลยนะคะ จากนั้นก็เอามายืดนิดนึงแล้วก็เอามาใส่กาวเช่นเดิมค่ะ อันนี้เรียกกาวไฮโฟลตนะคะ หรือว่าเป็นกาวยืดอายุการลอยของลูกโป่ง แต่จริงๆเอามาดัดแปลงเพื่อที่จะใส่เข้าไปในลูกบับเบิลได้ค่ะ บางครั้งเราก็สามารถใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ หรือว่ากาวน้ำใสๆปกติก็ได้ ถ้าเพื่อนๆทดลองทำดู ใส่กระบอกนะคะ หาที่เป็นปาก ก็พยายามง้างหน่อยค่ะ แล้วก็ เอาไม้กระทุ้งกระทุ้งนะคะ เข้าไปให้เขาอยู่ในลูก พวกเศษฟอยล์หรือว่า glitter พวกนี้มีหลายสีนะคะ อันนี้เป็นสีเงิน ก็จะเป็นสีที่นิยมกันมาก สีเงิน สีทอง แล้วก็สี rose gold จ้ะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็เอามาเป่าลมเช่นเดิม อันนี้เป็นลมธรรมดานะคะ ไม่ลอยก็เป็น เครื่องเป่าลูกโป่ง ที่สำหรับเป่าลูกโป่งลูกเล็ก เพราะว่าเขาจะมีแรงดันที่ทำให้ลูกโป่งลูกเล็กเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีกว่าลูกโป่งไซส์ใหญ่ค่ะ เป่าเส้นยาวก็ดีนะคะ แล้วก็เอามากดๆค่ะ แล้วแต่วิธี ถ้าเขาเหนียวเนี่ยกดกดก็ใช้แรงมากๆก็ยังไม่แตกค่ะ ดึงปากเขามานะคะ มัดด้วยตัวของเขาเองเลยค่ะ มัดสัก สองสาม รอบนะคะ ถ้าจุกเขายังยาวอยู่ก็มัดไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็อันนี้เป็นวิธีการเตรียมที่เราจะเอาไปประดับหน้างาน ส่วนมากก็จะเป่าในบ้านก่อนก่อนที่จะไปหน้างาน เพราะว่าเศษฟอยล์จะได้ไม่กระจัดกระจายอะนะคะ ด้านบนเป็นงานลอยค่ะ ใส่ฮีเลียมไม่ติดไฟขอบคุณมากๆที่รับชม